ของงวดที่ผ่านมานะครับผมเจให้นะครับเจให้เด่นบนนะครับงวดวันที่สิบหกเด้อแผ่นนี้นะครับของวันที่สิบหกนะครับ
งวดสิบหก
เจเด่นบนเลยคือเด่นสองนะครับเด่นสองกับบ้าเข่าสองหาหาสองเนาะ
ค่ะ
นะครับผมนะครับแล้วก็มัดเกือบแตกเกือบแตกสามตัวครับผมเกวงกลมให้นะครับผมนะครับเจ็ดสองสี่ไม่ออกสองหาเนาะ
สองสี่
เกือบแตกสามตัวนะครับผมนะครับ
เจ็ดสองสี่มันออกเจ็ดสองห้า
ครับเกือบแตกสามตัวครับพี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด้อแล้วก็เด่นล่างเจบอกว่าเด่นล่างนะครับวิ่งหานะครับเน้นๆเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ไปหาเจซ่องรับกันครับ ไปไปเมืองนักกันนะครับเด้อนะครับว่าเจสำหรับงวดนี้พิเศษตัวใดนะครับผมนะครับ นี่เจลแอลกอฮอล์ครบชุดครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ เจสวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะป้ามาบอกของบ่ให้ซุ่มให้สิทาง
ครับผม กำลังเดินทางไปทำงานตี
ไป ไปชอบตามภาษาคนโสด
โอ้ อ่าสำหรับงวดนี้ได้แล้วบ่ครับเจ
พอดีคำนวณไว้แต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
อ๋อครับผมครับท่านผู้ชมครับอ่ะมาเมืองกันนะครับเด้อว่าเจเพิ่นให้ตัวใด
คำนวณไว้รอแล้ว
นะครับ
คำนวณไว้แล้วนะคะ
สำหรับงวดก่อนนี่เจเสเสสถิติตัวก่อนของงวดก่อนครับเจ สำหรับงวดก่อนนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเจเพิ่นก็งวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้า เป็นสองหาบ่เกครับจำบ่ผิด
หาสองหลัง
สถิติ หาสองหลัง
จ้ะ
โอ้อันนี้อันนี้สถิติ
เอาสวัสดีค่ะบ่าวยาคนโก้
ครับผม อันนี้อันนี้สถิติของงวดก่อนแม่นบ่ครับนี่
จ้ะของหมดก่อน
อ่ะนี่เด้อท่านผู้ชมครับผมนะครับ นี่ครับสถิติของงวดก่อนเด้อครับเด้อนะครับผมนะครับสถิติของงวดก่อนของ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะ
สายเนื้อเนื้อ ใช่ค่ะ
นี่ครับสิบหกกรกฎาคมเด้อครับเห็นบ่ครับผมหาสองนะครับผมเจแล้วให้นะครับเน้นหาคือกันครับบนสอง นะครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผมนี่เด่นสองนะครับนะครับเด่นสองเด้อนะครับ
ไม่ได้แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมเตรียมสมุดและปากกานะครับเด้อเดี๋ยวเจก็สิบอกนะครับผมนะครับเดี๋ยว นะครับ ครับพี่น้องครับมาเมืองนะครับเนาะว่าเจของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผมนะครับเจซ่องรับเฮ้านะครับผมเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับผมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อครับตอนนี้เจก็ได้เปิดช่อง YouTube อยู่บ่ครับผม
เปิดจ้ะเปิดเจ
ครับชื่อชื่อของหยังครับ
เจสอนพารวย
เจสอนพารวนสอนตัวใดครับผม
สอนสอสอเสือกะรอ
สอเสือกับรอเรือ
รอเรือค่ะเจ
ครับผมบ่แม่นสอเสืออ่างนอหนูเด้อครับ
จ้ะ
เจสอนนะครับสอเสือรอเรือนะครับเด้อนะครับ
สอเสือรอเรือ
พิมพ์เข้าไปกดติดตามให้เจนะครับผมค่าผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดที่อยาก
ขอบคุณค่ะขอฝากช่องหน่อยค่ะ
สิได้ตัวเลข
ฝากช่องด้วยเจสอนพารวย
ครับ ครับ เอฟซี
กดถูกใจกดอ่าอะไรกระดิ่ง
เฮากับ กระดิ่งครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ค่ะ น้องใหม่น้องใหม่
ครับน้องไม้นะครับ
<laughs> น้องใหม่
เจเพิ่นก็อยากให้ช่องอยากให้ช่องแบ่งปันนะครับผมนะครับถ้าใด เอฟ ซี ถ้าใดที่ติดตามเจซองรับโดยตรงกับติดตามได้ที่เจซองโอ้หนึ่งก็เจสอน
เจสอนพารวย
เจสอนพารวยทาง YouTube นะครับผมนะครับผมนะครับอ่ะพี่น้องเฮานะครับผมท่านใดที่เตรียมปากกาแล้วนะครับผมก็เตรียมจดได้พร้อมกันเด้อนะครับผมเดี๋ยวสิอ่านกันเนาะเจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับเจงวดนี้นะครับผมอ่ะอ่านให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับเดี๋ยวนั่นค่อยขึ้นให้แคปท่านใดแคปอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านนะครับเฮาขออนุญาตให้อ่านให้ เอฟ ซี คุณท่านใดที่เพิ่นแคปบ่เป็นนะครับให้ให้จดก่อนนะครับผมท่านใดที่แคปรอกันเด้อนะครับอย่าเฝ้าเด้อครับเด้อ
ค่ะ
อ่า
สูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกสี่ วิ่งสามหกแปดเด่นหกนะคะ ทางเจ๊จะเด่นหก แล้วก็มีเลขสามตัวสามตัวก็จะมีห้าสามหนึ่ง สองหกแปด หกแปดเก้า แล้วก็เด่นเด่นสองตัวนี้สองหกแปดนะคะ แล้วเลขสองตัว หกแปด แปดเก้า หนึ่งแปด สามหนึ่ง ห้าสามห้าหนึ่ง แต่ทางเจจะเด่นหกแปดกับสามหนึ่งนะคะ
นี่เป็นทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ครับ
บนล่างค่ะ ให้ให้ให้วิ่งให้เล่นบนล่างเลย
ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่รับฟังไปเมื่อกี้นะครับผมนะครับเจ้บอกว่า คูณคูณก็คือว่าบนล่างเลยเนาะ
บนล่างค่ะบนล่าง
ครับบนล่างเลยครับผมบ่บ่ได้บ่ได้แยกให้เด้อระหว่างเทิงกับไตนะครับผมนะครับให้ให้คูณไปเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ อ่ะสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยู่ในสายแคปนะครับผมเตรียมแคปเด้อนะครับผมนะจะขึ้นให้แคปนะครับผมนะครับอ่ะนะครับเด้อ นะครับนี่แคปแคปแคปได้เลยครับพี่น้องครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ
ก็มันเป็นตรงสูตรกลับไป
ครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแคปแคปได้เลยเด้อนะครับ นะครับผมเดี๋ยวเราสามารถวิเคราะห์ให้นะครับผมเราสามารถวิเคราะห์สำหรับตัวเลขนะครับของ เจ๊ซองลับนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับผมนะครับมีตัวใดเป็นพิเศษบอตัวใดที่น่าสงสัยบอหรือตัวใดที่น่าจะมาบอนะครับผมนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตวิเคราะห์ให้นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับเจ๊สิเน้นไปทางเลขหนึ่งเป็นตัวหลักกับเลขแปดนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเด้อนะครับเจ๊เฟนฟันฟันไปเลยที่ แปดนะครับผมนะครับฟันที่แปดนะครับผมนะครับสังเกตง่ายๆเจ๊สีวงกลมให้นะครับพี่น้องครับในบอที่เจ๊วงกลมให้นะครับมีหกแปดสามหนึ่งนะครับผมนะครับหกแปดสามหนึ่งนะครับเน้นที่หกนะครับเด้อสำหรับงวดก่อนของเจนะครับนี่คือสถิตินะครับเด้อนะครับท่านใดครับเจ สำหรับเดี๋ยวสิเปิดสถิติก่อนนะครับผมนะครับ สถิติของของวิกก่อนนะครับผมนะครับวิกก่อนในฐานะที่ตามเจสำหรับกับซิมิโซกันนะครับนี่คือสถิตินะครับผมนะครับนี่คือสถิติเด้อนะครับผมนะครับไม่ใช่ของงวดนี้นะครับผมนะครับอย่าอย่าแคปอย่าแคปปนกันเด้อนี่คือสถิติของงวดที่ผ่านมานะครับผมเจให้นะครับเจให้เด่นบนนะครับงวดวันที่สิบหกเด้อแผ่นนี้นะครับของวันที่สิบหกนะครับ
งวดสิบหก
เจ๊เด่นบนเลยคือเด่นสองนะครับเด่นสองกับบ้าเข่าสองหาหาสองเนาะนะครับผมนะครับแล้วก็มัดเกือบแตกเกือบแตกสามตัวครับผมเก๋วงกลมให้นะครับผมนะครับเจ็ดสองสี่ไม่ออกสองหาเนาะ
ค่ะ สองเจ็ดสี่
เกือบแตกสามตัวนะครับผมนะครับ
เจ็ดสองสี่มันออกเจ็ดสองห้า
ครับเกือบแตกสามตัวครับพี่น้องนะครับของสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเด้อแล้วก็เด่นล่างเจบอกว่าเด่นล่างนะครับเองหานะครับเน้นๆเลยเจบอกสำหรับงวดวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับผมกระดาษใบเดิมตัวเดิมนะครับถ้าท่านใดที่ยังเห็นอยู่นะครับผมก็ ก็สีจำกระดาษแผ่นนี้ได้นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวแผ่นเดิมครับเจ สำหรับงวดนี้นะครับเด้อพี่น้องเขาก็ลองแคปหน้าจอนำไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมสำหรับเจซ่องลับนะครับผม นี่คืองวดของงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับผมใกล้ๆในใจพี่น้องเขาบางคนเพิ่นเข้ามาหลังเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเนาะ นะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขนะครับผมนะครับลองไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงเด้อครับผมหกหางเท่านั้นนะครับผมหกหางเท่านั้นสามตัวก็มีอยู่สามหางนะครับผมตัวเด่นตัววิ่งของเฮากับจัดให้เลยนะครับผมนะครับตัววิ่งมีอยู่สามชุดนะครับผมแล้วก็เน้นที่สุดก็คือหกนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเด้อ อ่ะท่านบ่เนาะครับผมนะครับท่านบ่นะครับผมนะครับสำหรับเบอร์โทรเบอร์หยังนี่เจ๊สิให้เบอร์โทรบ่ครับผมหรือจังใดครับผมหรือ
เบอร์โทรนะ
ครับคานพี่ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นอยากสิมาสอบถามปรึกษาอีหยังหลายๆอย่างคือจังซี่นะครับ
โอเคเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรนะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ใส่เบอร์โทรนะครับเด้อนะครับสำหรับ
เบอร์โทรก็มี
เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่อยากสิโทรมาสอบถามกับเจโดยตรงนะครับคือว่ามีหลักร้อยหลักสิบอยู่แล้วเจเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่
สอง
ชำนาญในเรื่องการเฮ็ดสูตรคือกันนะครับผมนะครับ
สี่ห้า
นะครับ
มีเบอร์โทร
นี่เบอร์โทรโดยตรงเลยบ่ครับผม
ค่ะเบอร์โทรโดยตรง
ครับอืม อ่ะเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องนี่ครับผมนี่คือเบอร์โทรเจ๊โดยตรงนะครับผมนะครับอ่ะพี่น้องเฮาท่านใดที่อยากสิเข้ามาสอบถามนะครับผมปรึกษาได้นะครับมีหลักร้อยหลักสิบนะครับผมหรืออยากสิสอบถามนะครับพูดคุยกับเจนะครับในการแนวทางนะครับเอาแนวทางเด้อนะครับเฉพาะแนวทางนะครับบ่แม่นโทรมาถามเขากินข้าวกินน้ำยังนะครับผมเอาแต่ถามแนวทางเด้อ นะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของเจนะครับอ่ะครับผมเจสุดท้ายครับผมมีหยังสิฝากไปถึงท่านผู้ชมที่เพิ่นรับชมอยู่ตอนนี้บ่ครับในเรื่องราวของตัวเลขในการที่เจมาวาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจก็ขอสวัสดีที่ว่าไอ้ฝากตัวเลขถ้าใคร ไอ้ชอบก็เอาไปลงทุนได้เนาะค่ะทางเจก็เป็นแนวทางให้ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มีแต่ ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคโชคลาภลาภมันหมาน้ำกันเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับนั่นก็คือเจซ่องลับนะครับผม
กับ จ้ะก็ฝากฝากช่องน้ำแน่เนาะเจสอนพารวยค่ะน้องใหม่ค่ะ
ครับ เจสอนพารวยสอเสือรอเรือ
ค่ะ สอเสือรอเรือเจสอนพารวย
นะครับ เจสอนสอเสือรอเรือเด้อเพราะว่าสอนมีหลายสอนเนาะ
ค่ะ
บางคนก็สิพิมพ์ไปสอนสอฤาษีแน่สอนสอเสือออ่างนอหนูแน่นะครับ
จ้ะ
ให้พี่คำว่าเจสอนสอเสือแล้วรอเรือเด้อนะครับผมนะครับ
สอเสือรอเรือ
พารวยนะครับเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจน้ำแน่ครับผมเพราะว่าบางท่านก็อยากจะได้ตัวเลขจากนั้นไปเลยกันนะครับผมนะครับเพราะว่าผ่านทางเจไปเลยเพราะว่าเจมันก็สิลงให้นะครับเขาก็ได้เดินทางมาตามนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณ
พารวย
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมของทางทีมงานเฮาสู่ช่องนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางนะครับทางช่องและก็เจนะครับผมก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับผมยังคงเป็นแนวทางคือเก่านะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับหรือ ท่านใดนะครับผมที่มีแนวทางนะครับผมที่อยากสิมาแบ่งปันนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาแบ่งปันได้เด้อนะครับเบอร์ที่สองนะครับผมเบอร์ที่สองที่ขึ้นอยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับสามารถโทรเข้ามาโดยตรงเป็นเบอร์แอดมินนะครับเข้ามาว่างแนวทางได้นะครับผมเดี๋ยวเฮาขอ สักมื้อนี้เฮาขอยุติสนิทก่อนเนาะนะครับผมงวดหน้าเฮาตามใหม่นะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามคุณผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง